ใจผมก็จะจดจำไว้ แต่สิ่งที่ผมอยากได้ สามอย่าง จากใจผมในวันนี้จริงๆนะครับ คือคำว่า กูยกโทษให้มึงคือคำว่าให้อภัย คนที่หนึ่งที่ผมจะพูดนะครับ คือ พี่กิตโคคูณ บางครั้งที่ผมปฏิบัติตัวไม่ดีนะครับ ผมจะบอกกับพี่กิตว่าพี่ผมขอโทษพี่กิตไม่ต้องเอาอะไรมาให้ผมนอกจากคำในวันนี้นะฮะพี่กิตพูดกับผมว่า กูยกโทษให้มึงนี่คือของขวัญที่ดีที่สุดในใจผมสำหรับวันนี้ ข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่สองก็คือพี่พรพัทยา นะครับคนคนนี้นะฮะ ผมรู้สึกว่าผมกระทำผิดกับเขาเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมายังมาฮะยังมาหันนะครับ ผมอยากจะได้คำอวยพรฮัลโหล
เหรอ
ผมอยากจะได้คำคำว่า ไม่ต้องพูดคำว่า พี่ว่าน้อง คือพี่พรเนาะอายุน้อยกว่าผมแต่ผมเคารพด้วยศรัทธาด้วยหัวใจนะฮะผมมีความรู้สึกว่าผมทำผิดกับพี่พรเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับไม่ต้องเล่าให้ถึงรายละเอียดอะไรแต่วันนี้พี่พรเอาไวน์มาให้ผมหนึ่งลังเป็นสิ่งที่ผมไม่อยากได้หรอกครับแต่สิ่งที่ผมอยากได้ผมอยากได้คำว่าพี่พร พูดกับผมว่าพี่ป้า ผมยกโทษให้พี่ นี่คือของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับใจผมในวันนี้นะครับ คนที่สองนะฮะ คนที่สามผมพูดตรงนี้เลยนะครับ เมื่อสามปีที่ผ่านมา ผมพลาดผิดไป กับสิ่งที่เดินดำเนินการในชีวิตของผมคือชีวิตคู่กับภรรยาผมนะครับ หลายคนคงรู้ดีนะฮะ ผมมีความรู้สึกว่าผมไม่ซื่อสัตย์ต่อครอบครัว ผมไม่ต้องการรถป้ายแดงจากเขา ผมไม่ต้องการของแบรนด์เนมจากเขา ผมไม่ต้องการเงินสดจากเขา แต่ผมอยากได้ของขวัญจากเขาแค่คำเดียวคำว่า พ่อมึง กูยกโทษให้มึงในวันนี้นะครับผมขอโทษเมียผมตรงนี้ต่อหน้าผู้คนเลยครับ
โอ้ย โอ้ย
เป็นไงการแสดงของกูสำเร็จนะ
นะ มึงทำครั้งนี้แล้วมึงอย่าทำอีกนะโว้ย
แล้วก็น้องชายที่น่ารักของผม เคียงข้างกับผมมาตลอดนะครับท่านพันตำรวจเอกมานะสำราญวงศ์ เขาไม่เคยเรียกผมคำว่า ไอ้บะหรือว่าบะเฉยๆเลยนะครับคนคนนี้นะฮะ น้องชายที่น่ารักมากเรียกพี่บะตลอด นะครับแล้วก็ในหน้าที่การงานของเขาผมไม่ใช่ว่าผมจะต้องมาเอาใจตำรวจที่เป็นผู้กำกับนะคนดีขออนุญาตส่งเสริม คนไม่ดีขออนุญาตค่อยๆค่อยๆถอยหลังห่างนะฮะ แล้วก็วันนี้ท้ายที่สุดจริงๆนะครับขอบคุณทุกคนเลยนะฮะขอบคุณเพื่อนผมวพสุพรรณจากสุพรรณบุรีขอบคุณกลุ่มพี่บอยกลุ่มนิยมรีเจนซี่ขอบคุณพี่น้องชาวรังมันทุกคนนะฮะพี่เบิร์ด พี่โอแม่เทียม นะครับพี่ใหญ่ทุกๆคนนะครับที่ให้ความรักความเมตตากับผมขอบคุณทีมงานของกำนันผุกนะครับเป็นกำนันที่น่ารักมากขอบคุณกลุ่มเพื่อนของผู้ใหญ่ช้างนะครับขอบคุณกลุ่มรายวัน ทุกๆคนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะฮะ
น่าจะถามข้างล่าง
ผมขออนุญาตจดจำความรู้สึกดีๆแบบนี้ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับจะอยู่ในความทรงจำของผมตลอดไป และก็ที่สำคัญที่สุดสำหรับงานในวันนี้นะครับโทรหาผมเมื่อคืนวานตอนสี่ทุ่มว่าพี่ผมจะไปเล่นต่อที่โคราชจริงๆผมทำเวทีเล็กๆคารองคาราโอเกะกันเองประมาณสิบกว่าคน แต่คนคนนี้ครับบอกว่าผมยกทีมงานชุดใหญ่ มาเซอร์ไพรส์พี่ด้วยความรักความผูกพันนะครับ คุณชัดชัยจำเนียนกุลหรือคุณบอลเชิญยิ้มครับผม ท้ายที่สุดนะฮะ ขอบคุณทุกท่านแล้วก็ด้วยความรักความเมตตานะครับผมจะจดจำความรู้สึกดีๆแบบนี้อยู่ในความทรงจำของผมตลอดไปทุกท่านมีงานครั้งค่าใด พี่เอด้วยนะครับพี่เอพี่เอ พี่เชิมด้วยนะครับทุกคนขอบคุณศิลปิน
เอเอเอ
เขาชื่อเอไม่ชื่อเอ
พี่ พี่เอเชิญยิ้มนะครับพี่
ครับผม
พี่มีให้กูสักสองแสนไหมพี่ครับ ขอบคุณทุกท่านด้วยความรักความเคารพจริงๆนะครับ สิบนิ้วของผมขอกราบแทบเท้าทุกท่านด้วยความรักความเคารพครับ
ครับ
จุดเทียนครับผม
อ่ะจุดเทียน
เจ้าหน้าที่จุดเทียนเลยครับ
เดี๋ยวเรามาร่วมร้อง birthday ด้วยกันนะครับ
มีเพิ่มมาคนละสองพันไหมครับผม
อ่ะ ครับ อ่ะใครจะเป็นต้นเสียงดีมามาร่วมกันร้องนะอ่ะ น้องน้ำเพชรมา อ่ะ
เอาเอา
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. ให้โชคดีสุขีวันเกิดให้สิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้จะสมดังฝันใฝ่ สิ่งแจ่มใสทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองล้นหลั่ง ให้คนรักมากมีลายืน ทำให้ต้องลุล่วงราบรื่นอายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
ใช่ ใช่โยใช่ใช่ใช่โยโยโย อ่ะเดี๋ยวก็จะมอบหน้าที่ให้กับอ่าอ่ะ
ใครทีมงานพี่บอล
เดี๋ยวทีมงานของบอล